สวัสดีจ้าพี่น้อง ผู้นำผู้นำความม่วน ผู้นำเครื่องเสียง เติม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  ต้องเอาเป็นอันนั้นเด้อต้องเอาเป็นสไตล์รถแห่หรืออย่างเงี้ยสิ มันจะบ่
สายันไปซั่นบ่
บ่มันจะบ่ติดลิขสิทธิ์เหอะสไตล์รถแห่คันสิเปิด
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งเปิดเป็นแบบอัลบั้มเพลงหั้นนะคันอัลบั้มเพลงมั้นสิติดลิขสิทธิ์
โอ โอเค
พวกที่เขาลองรถแห่สิมันจังลบอันนี้
บ่เพิ่นว่าแต่กี้น่ะที่ได้ได้มาสองสามแสนที่ได้มา
ไปแค่จะพาไปเบื้องข้างหน้าว้าวมาแล้วคุณป้าสุดสวย โอ้จะเป็นขาวอีดีหนาดิ หนาขาวขาวๆสวยๆเลย รถแห่ เอ้ย โอ้โห เขา เฮ็ดอีหยังมาดิ จัดโต๊ะพี่น้องเดี๋ยวโต๊ะ รถแห่มาวะ รถแห่ปะ รถแห่นะ รถแห่บ่ติด เออเลยแค่พามาเบิ่งอ่ะ เพิ่นจัดน้องใหม่มาหอดใส่แล้วโอ้สวยมากเลย โอ้สวยมากเลย อันนี้ยังว่าแล้ว โอ้ งามงามงาม สีแบบ สะอาดตามาก เดี๋ยวแค่พาไปเบิ่งอยู่ข้างหน้าบ้าน โอ้สิยกอันนี้ยกเต็นท์
เอาไปไว้ใช้บัดเหนียว
โอ้นี่
เอาเป็นไห้อันยศได้กว่าจุดมา
ยกไปหนีมันไปยังใกล้ๆนี่ไง เห็นไหม ยกไปไกลหลาย
ก็พอดีแล้วเราก็เข้าซุปเลยนะนี่
แต่ว่า บาง จะเหมือนแคทไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่แม่เพิ่นมาแสดงว่า บ้านสวยอะไรสวยแต่ว่าหน้าบ้านไม่สวยกะคือ ที่ดินเท่ากับมีซ้ำนี่เนาะจ้ะ มียาวลงไปจังซี่อะที่ดินเฮามาบ่ได้ใหญ่มันก็เลยเฮ็ดได้จังซี่ หันพูดถึงเฮาที่ดินใหญ่จังซี่มันหันหน้าหันหยังออกมามันก็ มีพื้นพูดง่ายๆก็คือคันมีพื้นที่หลายมันก็จะสวยแต่อันนี้เรามีพื้นที่น้อยมันก็เลยได้ซ้ำนี่แล้วจะซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว มันก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่เนาะ นี่ย่างเข้ามาก็สิประมาณนี้แหละ จ้ะ สวย ป้าคือป้าป้าแคทนี่เลี้ยงเลี้ยงควาย เลี้ยงควายตลอดแต่ว่าเลี้ยงควายตากแดดเสมอเด้อพี่น้องแต่ว่าหน้าขาวมาก
โน
เพราะอะไร ปิดหน้าตลอด <laughs> แดดแดดแห้งพี่น้อง
แดด แดดแห้งแดดแห้ง
แมนแต่ละมือแดดแห้ง
แดดแห้งแดด
แต่ว่าป้านี่เป็นคนที่แบบ หน้าขาว
โอ้
ขาวอีหลี สวย <laughs> ว่าค่อยจะได้เห็นหน้าเลย
เบิ่งผิวป้าดูเป็นไง
ฮะสวยเรื่องยาบๆ
โอ้ยอมป้าที่อยู่ไหม
เอางามกับว่างามเหรอเนาะ
เสียงไปหาตะไคร่บอกเสียงเสียงเอ้ยตะไคร่กูหวยหน่อยมึงเสียไปจังไหน
เออ
เดี๋ยวหาเอาไม่ดอกว่าสับหัวหน่อยป้าเขาก็ปลูกเนาะปลูกลายอยู่
เออ อยากอึดตะไคร่เขา
เออ ว่าซื้อก็บ่นั่นหรอกแค่หักน้อยยังวันละสิบบาทแข็งแข็ง
อ่า สามหัวนึงมั้ง
อืมเวลามือแรงจะเอาเนาะ มือแรงจะเอามาเอ้ย เห็นเห็นไปก็ได้เห็นสอบไปก็ได้
นี่พี่น้องได้อันมาตั้งอยู่เฮือนป้าอีกสองเต็นท์แล้วค่ะนี่สามเต็นท์ เพราะ คือพื้นที่เฮาอ่ะ มันบ่ได้ใหญ่เนาะมันมีจำกัดมันก็เลยเฮ็ดได้ประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้แค่ก็สิได้พาคุณย่าไป <coughs> ซื้อของ ไปซื้อของซื้ออุปกรณ์มาใส่ในงานนี่แหละพี่น้อง กำลังสิออกไปก็เลย โอ้เห็นเพิ่นจัดอันนี้คือเพิ่นจัดเมื่อคืนนี่ พากันเร่งจัดเมื่อคืนนี่แต่ บ่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังบ่เสร็จ เนาะจ้ะ แต่ว่า ขึ้นมาเห็นแบบโอ้คือสวยแท้ก็เลยถ่ายอัปเดตให้แม่ๆเบิ่งก่อน ว่า จัดดอกไม้ได้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วนะอะไรประมาณนี้ นี่เพิ่นกำลังสิ ระวังเจ็บแอวเด้อ
ไปไปไป
ระวังระวังอันนั้นเด้อ <laughs> เออ
โอ้ยแข็งแรงวะ
เนอะ ไงเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดบายสีบ่
จ้านี่ละอันเข้าบ้านพาเฮ็ดพายาโอ้พาเฮ็ดพาอันนี้ ผู้เฒ่าอัน
<laughs>
สิว่าก็นี่เพิ่นก็บ่มีแห้งสิมา
บ่มีแล้ว นี่คือรุ่นใหม่แล้ว
มีแต่รุ่นใหม่แล้ว
รุ่นใหม่แล้ว
รุ่นนั้นเขาเจ้าไปเบิดแล้ว
รุ่นรุ่นนั้นเพิ่นโรยลิ้นหมดแล้ว
เพิ่นกลับบ้านเบิดแล้ว ไปเอามีดมาฟันอันนี้ออกก่อน
กลับบ้านมา โอ้แต่เสียดายนะแม่ ฟันอยู่บ่
ฟันออก
มองนี่สิเฮ็ดหยัง
อันเป็นมันต้องฟันออกผมมันมีอยู่แล้วแม่ตาแม่เพิ่นปลูกไว้ทั้งปลูกอยู่
อ๋อนี่คือจังใบใหญ่ก็จังอันนั้น คือจะเป็นบะขามใหญ่แท้ คือใบใหญ่กว่าอันนั้น
เม็ดมะขามใหญ่ล่ะแม่มาห้วย
นั่นแหละ อันนั้นคือเบิ่งเป็นใบน้อยๆ เอาไปไว้ปลายยาง เออ อันนั้นนะเข้าไปอีกได้บ่ บ่น่ะเธอเข้าไปอีกได้บ่โอ้มันติดแล้ว มันติดแล้ว
ตบไปมันพิษแล้วมันจะเข้าไปเลย
ต้นยางไง
เอาไหมเอาไหม เอาไหมตบตบเดี๋ยวเด้อ
ระวังมือเด้อน้าใจ โอ้โอ้ค่ะ
จะพาเขาไปกันนะ จะพาเขาไปกัน
หมุนหมุนตรงไปเลยตรงไปเลยนะ
เดี๋ยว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 
มาอยู่แล้ว
เอา
เฝ้าเฝ้า
มันยกขึ้น เออเอา เออ เออ
หลังคาหลังคา
โอ้ต้นมะขามนี่บ่ยัง โอ้ยต้นมะขามไง
อันทางนี้เขาเอียงเขาได้อีกป่ะนี่ ทางนี้
พอได้แล้ว
ได้เยอะป่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ชีวิตแล้ว
ได้ดอกกระพามพวกเขานี่
เออหาผ้าแดงมาผูกเอา
เอาถุงมาผูกนี่โอ้ยมีกระต้อว่าเขารถเขาอะไรได้ต้อง
แลนยาวเลยอะ
แล้วก็ได้รถของเขามาดิยากอีก
โมเมนพูดถึงอันมองนี่คือไว้ให้เอื้อยๆนักร้องเพิ่นจอด กับเพื่อนไก่นี่ ก็คือยิงมาจอดได้สองเลนอยู่ตัวกันยิงเลนเดียวคือไปสิ
หางเครื่องเปลี่ยนทรงเปลี่ยนชุดก็ไปเปลี่ยนผู้ก็ได้เดี๋ยวหน้าไปควบคุม
รถพนัน
ฮะ
รถพนันคันผมมีวักจอดมาจอดอยู่แล้ว
เฮ้ยเด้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 
น้องน้ำมีใส่
สั้นแล้วพี่น้องใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่วนคลิปหน้าพอกันใหม่จ้าหอนน้องห่วงมวนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ